เราอยู่ใครผมชื่อจอห์นซีน่าเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็แบนแบนแล้วจะเจอคนที่ชื่อว่าจอห์นซีน่า
วันนี้ผมจะไปเล่น Growtopia นะฮะ ผมจะเล่น Growtopia
และต่อไปก็คือ growtopia growtopia แล้วก็ growtopia
เฮ้ยอะไรอะ
อีซับเดอะพัว
อัปเดต
available มันคืออะไร
อาเบะ
<laughs>
มันคืออาเบะ
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟผม
แต่ไม่มีใครจอยด้วย
ชื่อว่า มีมังกี้จีทีฟาร์ม
ซึ่งจะมีคนเข้าเยอะมาก ใช่ไหม
แวว
แมวแมวแมว
อันนี้ทำเหมือนเขาเลยใช่ไหมเอ้ยไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเหมือน
ไม่เหมือน
ใช่ ไม่เหมือนเขาใช้
เอ้าทำไมไม่ใช้บล็อกอื่นอ่ะ ใช้บล็อกนี้เลยเหรอ
ก็มันหาง่าย เขามีตั้ง72บล็อก
โอ้โห
อ่ะ เย่อันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ แปะ
ประตู
ก็ล็อกซีดการ์ดซีดติด
เดอะซิเซโล
มาแล้วครับ
เอ๊ะเล่นจนเธอเปีย
กรุณาบูผมด้วย
สลัด P U L L
กรุณา iPad หน่อย
ก็
กรุณา iPad หน่อย
ไม่
ซีเซ่แค่นี้นะคะ ก็สามารถพูซีเซ่ได้แล้ว ก็แค่นี้ Growtopia มันก็จะมี เพชรผมก็จะมี 92,440อ๋อ
มิกกี้ลองออกมาสิ
ไม่อยากออกเว้ย
เขียนว่ามี
อันนี้
<laughs> ต่างกันยากเลยเดือด ซื้ออะไรเหรอฮะคุณจะซื้อ creeper มาฝากแล้ว
ชื่อว่าอะไร
ผมก็จะมาขุด bedrock wall
ผมมีโกโทเปียแฟนเชิร์ตด้วยนะก็ใครเอาบ้างโกโทเปียแฟนเชิร์ต
เขาไม่เอาเว้ย
ไม่เอา
ออกไว้ข้าง
ได้
เสที่
นอก
มิดด้วย
ทำไอ้เชิ้ตเนี้ยมันโหดมาก มันเท่มากเขาอยากได้มาก
เอาก็
มันเป็นปืนแล้วมันก็จะเป็นกระจกอะเคยเห็นไหมเออนั่นแหละแล้วมันก็จะ
อ๋อ
หลุดแป๊บ
ยิงบุ้งแล้วมันก็จะได้
เสื้อ
ไม่ผมหลุด
ลัน
แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
เราจะเข้ามาเซิร์ฟนี้
แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
กี่อันเนี่ย1 โวลต์2โวลต์3โวลต์4โวลต์5โวลต์6โวลต์7โวลต์8โวลต์ 9โวลต์10โวลต์
เมื่อกี้ เล่น
10โวลต์
เรนโบว์วิงมันไอ้นี่แล้วนะ มันกลายเป็น20โบล็อกแล้ว
ใช่ไง
มันกากมาก
ตอนนั้นแม่ง 88อยู่เลย
มันกากมาก ตอนเนี้ย มันสู้ Angel Wing ไม่ได้ แต่ Golden Angel Wing 2,000
เอาจากทินนี่แองเจิลวิง
ผมจะมาขุดอันนี้เล่นนะฮะ
โกลเด้นแอนทินนี่แองเจิลวิงอ่ะเอาไปดับในกองกันนะกลายเป็นมี
มีเหรอ กลายเป็นอะไร
กลายเป็นไนทินนี่ไนแมง
วัน วาเลนเอ้ยไม่ใช่วาเลนไทน์ดิ
นี่ไนแม่
ตอนเดือนตุลานะ
สปอ ยสปอย
What the เอาเซจะเก็บไปทำเผือกอะไรวะนั่นน่ะ
สปอยรู้จักว่าสปอยส
ตอน
ปอย
อีเซ
สปอย อันนี้คือของขวัญวันปีใหม่ไทย
ไม่เอาเดิร์ด
งั้นเก็บเองก็ได้เงี้ย
ตอนเดือนตุลาวัน
31
ฮาโลวีนนะฮะผมก็ ผมก็จะมาอัดคลิป
ขี้เกียจเลย
Growtopia เกี่ยวกับผมทำ
เครื่อง
Tiny Devil นะฮะ เพราะว่า ตอนนี้ผมมีนี่นะ
เยอะมากเลย
Tiny Angel Wing 15 อันพร้อมส่วนผสม
แล้วก็มีส่วน อันนี้
อันนี้ฮะ
ที่นี่ Devil Wing นะ45โว
Tiny 45
45เลยเหรอขาย
15นะมิกกี้ ตอนนั้นน่ะเขาไป
ผมไม่เชื่อ
เนี่ยไป buy wing แล้วมันจะมีเขียนว่า Tiny Devil Wing 15
ทีนี่เดวิลอันนี้มันแค่ส่วนหนึ่งเอง
เออ
ยังไม่ถึงแค่ส่วนเดียวเอง
โย
ก็ไปหารสองก็ได้ประมาณ โอ้มาเป็นอะไรเลย
มาเป็น
อะไร
เล่น
ได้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 
ตอนนี้ผมก็
เดี๋ยวก็ต้องกลับไปเอา
เล่นในคอมนะ เป็นครั้งแรก
ก็ดู ก็รู้ว่าเล่นในคอม
บอกอีกครั้งเผื่อ
ผมก็เล่นในคอมนะฮะ
อะไรนะคอมมากอ่ะ
คอมแบบรุ่นเล็กๆที่ชื่อว่าแท็บเล็ต จิ้ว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 เฉียวมาเป็นกระสุนมันเจ็บไหมล่ะ
อย่าเจ็บดิ
แรงอีกอ่ะ
เอ้ยเซ่อย่าต่อยนะเว้ย
เปลี่ยนลงผมแม่มได้ก็จะเปลี่ยนแฟนเชิร์ตบูมเว้ยย่าเอาลืมใส่รองเท้าย่าเฮ้ยได้ซีอะไรมาด้วย ไอ้มิสโซนอะไรเนี่ย
เย้อีกสามบอก
ตอบแม่งแมว
อะไรวะ
แมว บูมเว้ย ดิบู
เดิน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 
ซีดอะไร
แมวอ่ะ
เดินเดิน
เกียวเปล่าสนใจเปล่า
ถ้า
แมว
อันนี้นะฮะ
เดี๋ยวก็หายไป
เพลงนี้มันก็ก๊อปปี้ง่ายมากนะฮะ
ผมสามารถขุดมันได้
ผมก็มีอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ผมชอบ
KO ลบๆ
ที่ชื่อว่า L1696
มันคือเซิร์ฟที่มิกกี้สร้างมาจากอบิ
มันจะ
เจอ
เดี๋ยวแบบดีดีดีเตอร์
บลาบลา
จุ๊บ
W N
มัน
ครับผมมาแล้วครับ
แบบโอเค
Surprise motherfucker
ไอเซ่ตกปาก
เอือ
ได้อันนี้มา
เอานอนมา
แล้วก็หนอน ผมมี27แล้วนะ
เอา ผมมีหนึ่งอันคุณเอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
เก็บไว้
เอาไม่เอา
รอด้วยอ้อยคุณ เมื่อก่อนนะครับไข่ของไข่ตรงนี้เขาเป็นแบบกี่หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
77นะฮะแต่ผมเผลอไปไม่รู้
แล้วมิกกี้ใช้ท่าไม้ตายมิกกี้ทุบฮะ เขาเป็นอะไรไม่รู้
ทุบอะไรอ่ะ
ทุบไข่อีเตอร์ตอนนั้น77
เนี่ย77%
77
มันเกือบบัก
อีกแค่
มันจะได้ไอ้นี่
มันจะได้ไอ
กระต่าย
กระต่าย
ไม่ใช่กระต่ายดิ ตอน80อ่ะ มันก็จะได้มันจะเป็น
เป็นกระต่ายสีม่วงๆอะนะ
ไม่ใช่
ที่มันเป็นขอบสีม่วงๆ
ไม่ใช่มันเป็นตะกร้า
ไม่ใช่ ตะกร้า
ไข่อีเตอร์
อ๋อ
โอ้โห
ไอ้นั่นแล้วก็พอ100%ปุ๊บทุบไปก็จะได้
ใช่เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ชอบ
ดิ วโด
ตอนนั้นมันมีคนหลอก
มันจะหาไข่มันหาไข่ได้
เขาอะนั่นมันสามล็อกมึงเขาขุดทุกเซิร์ฟเลยอยากได้กระต่ายมากแล้วไปซื้ออะสามล็อก มันเป็นสีม่วงๆแล้วกดเอาไว้ในตัวย่ำ
กินกระต่ายอะ
เออ โหยโคตรเซ็งเลย
เครียด
สาววัวล็อกนี่นะคือกระต่าย
มันก็กระต่ายไหมล่ะ
มันไม่ใช่กระต่าย
มันเป็นแบบไอ้อะไรวะกระต่ายทอดอาหาร
ง
บัฟฟาโล
ู ง
เฮ้ยูผมใครอ่ะ
มันขนโยเปอร์ยังไงโง่
ชอบเขาให้แพดอ่ะยืมอ่ะให้ยืม
เข้าไอดีด้วยนะ
เออรู้ดิ
อย่าลืมตอนกลับบ้านลบไอดีทิ้ง
เออ
เดี๋ยวเมื่อกี้จะตึง
เขาไม่ลบเขาไม่โดหรอก
เมื่อกี้ลบไปแล้วไม่เหรอ
โก
โหลดใหม่ก็ได
เปี ย้
เขียนไม่ได้โก
<laughs>
จำได้ไม่รู้รหัสนี่ไงโอ้โหดีมาก
โนเปีย
เขียนเจอ
เออมันไม่ต้องเขียนรหัสใช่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 
เขียน ไม่ต้อง
เออผมจะเช็ค donate box นะ
เอาตาย
เดี๋ยวจะมีคนนึงเข้ามาเซอร์ไพรส์นะครับ
อัน
สบาย เอาของมาแล้วต้องกินสมอง
ไม่ให้เว้ย
อ้าว อ้าวอีว่า
จะต้องเก็บ
โอ้ยเจ๊อย่ามันเยอะ
อ้าวไว้ว้าว
เว้ย
เครียดจนเครียดกินแล้ว
วันนี้ผมมี sewing machine
มันยังไม่โต
มันเหลืออีก
อัปเปอร์คัต
มิกกี้เขาเจอเซิร์ฟหนึ่งอ่ะมันขาย
31 วัน
แค่นี้เองเซิร์ฟหนึ่งอ่ะ wedding อ่ะ
เออ
ไอซีวิ่งนั่นอ่ะ3/1เอ้ย1/3วง บางคนขาย30โวล็อกอ่ะไม่รู้เป็นบ้าอะไร
จริงเหรอเซิร์ฟอะไรชอบ
อะไรนะ
เว้น
อุ้ยนี่มัน
พีมั้ง
กล่องสีอาเบะนี่เนอะ
เอาใหม่ดิ
เว้น P V
เขียนไง
E N N D
เวน
เว้น D
ดี
P
ฮับ DP
เออ
จริงเหรอ
น่าจะใช่นะ
เว้น DP
เออใช่ลองเดินไปทางนั้นอ่ะ อ่ะนะเห็นปะสีวิงอ่ะ นี่ไงครับสามโวล็อก
อันนั้น สีเพนยา
เมื่อกี้บอกไม่น่าปลูกเลยตู
เอ้าแต่มันก็ดีนะเอาไปขายไงเกรียน
เปิด
เออวะ
เดี๋ยวเห็นหมดนี่เกลียนแม่ง
อันไหน
ทำไมทำมาบนแล้วขายหมดเลย
ไม่เซลอะไม่อยากบายเว้ย
ซื้อเลย
มีตั้ง10
โอ้เซ็กเพย์
เมื่อกี้จะทำเสื้อให้ไหม
โอ้ย
โอ้ my god
แล้วอีกอันหนึ่งไปทำอะไรเอาไปขายไอ้30บนแล้ว เขียนแม่ง
มันมีคนขายตั้ง30โบล็อกบางทีก็10โบล็อก
เขียนแม่งเขียนแม่ง
แล้วเซิร์ฟเป็น
ไม่มีใครอยู่เฮ้ยนี่เปิดเปิด
เอ้าก็เซิร์ฟเขาดิ
ไหนอะแวมไพเลอะไร
จะเซิร์ฟใครอะเปิดเสียงหน่อยได้ไหมมิกกี้
เปิดข้างล่างครับ
อะไรก็เปิดดิ
ข้างบนวะ
เดี๋ยว
เขางงและงงกับ iPad มาก
เอามันก็เหมือนไอโฟนนั่นแหละ
เนี่ย
ลืมมาเออใช่ใช่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ มันปิดเสียงอยู่นี่ไงนี่ไง
แล้วมันอันไหนจะใช่กับอันไหนมันไม่ใช่วะเนี่ยงง
แล้วมัน ก็เต็มแล้วไง
งงงงง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฉันเข้าไปเอา
เอ้ย
อ่ะ
เออ ใช่ใช่ option
อ้าว
งง
สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาซื้อแค่นี้นะฮะ
เครียดเลยเครียดเลย เครียดเลย
เครียดเลยมิกกี้เครียดเลยไม่มีเสียง
ซื้อ ไอ้ sewing machine นะฮะ แค่นั้นแหละฮะ
ปิดเปิดใหม่ไม่เอาไป
อ๋อ อันนี้
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเล่น
นี่ไง
จะลดเสียงทำว่าแมวอะไรเมื่อกี้ก็ถูกแล้ว
มันดังไหมพี่
เอ้า
เออแค่
อันนี้ง่ายกว่าเยอะ
เออ ใช่ เมื่อกี้
อันนี้ชอปเปอร์อยู่เซิร์ฟ auto run
738นะฮะเข้ามาเข้าชมแล้วก็ทำลายได้เลยนะฮะ
ก็สวัสดีกันด้วย
auto run 738 enter
738 739ก็มีแต่ใคร
เซิร์ฟนี้
เป็นเสื้อเพื่อนผมเอง
ทุกคนสามารถ
ก็สวัสดีกันด้วย
นี่
สวัสดี
ต่อยแม่งเลย
คุณชอปเปอร์นะฮะ อันนี้คุณชอปเปอร์ที่รวยกว่าผม
อะไรครับ
ไม่มิกกี้รวยกว่าครับ
อะไรครับ อะไรเนี่ยครับ มาทำอะไร
เขามีการ์ดดออะไร
มิสเตอร์มาสเตอร์เดโม
วีนัส
โอ้เขารวยมากฮะเขารวยเขาสวยและรวยมาก
เขารวยมา
ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างอีกเซิร์ฟหนึ่ง
เขาจะสร้างเก๋
เขาเลเวล
เก๋
26นะฮะ ส่วนผม
เก๋ มันแกล้งกันใหญ่เลย
เลเวล 30
มันแกล้ง กันใหญ่เลยมันแกล้งเบอร์กันใหญ่เลย เก๋
ไม่สามารถต่อยได้
เดี๋ยว
ไม่มีรหัส กรุณาลงจอด
ไม่โกไว้หัวหน้าเซิร์ฟเดี๋ยวโดนแบนขึ้นมานี่สวยเลย
เออ ทุกคนนะครับผมจะปูมาทางนี้กันหน่อย
มี
แป๊บแป๊บแป๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุด
ช่วยมา
มิกกี้หยุด
ชอปเปอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ใกล้
Like my donation
Like my donate
ไม่ใครก็ไม่รู้แบนไปเลย
นี่แนะนำให้เข้าเซิร์ฟนี้นะครับ
อันนี้มันประมาณกี่ Robux นะฮะ ถ้าทุกคนอยากซื้อก็มาถามคุณชอปเปอร์ได้นะฮะ
เชลเลนเดอร์ก็มีเยอะมากเลยฮะกี่ต้นก็ไม่รู้
เนี่ยฮะ โอ้โห รวมกันก็แล้ว
ประมาณสัก
ประมาณ
1วอลล็อก
2,000 แพลตฟอร์มนะฮะ ที่คุณชอปเปอร์เขาคูณมาให้ผม
ก็รวมประมาณ20โวล
ผมจะสร้างเหมือนคุณชอปเปอร์ในเซิร์ฟนี้
ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะลอง
นะฮะ
ติดลิขสิทธิ์
What the fuck ติดลิขสิทธิ์หนึ่งวอลล็อกครับ
ยิปปี
ทินบอนเบอร์ไม่มาขุดนะ
แนะนำครับแนะนำแป๊บนึงอย่าเพิ่งอะไร
เฮ้ยจึ๊บอะไรวะ เดอ
นี่แนะนำให้มาเซิร์ฟนี้ครับ
<laughs>
แนะนำให้มาเซิร์ฟนี้ดีมาก
ผมไปไม่ได้
แนะนำให้ไปเซิร์ฟ
ผมเปิดประตูอยู่
อะไร เดี๋ยวผมค่อยว้าไปก็ได้
เมดอนชื่อ
พี่แบงค์ ออโต้รัน738ชอปเปอร์เซิร์ฟอะไรมา
โมเดลโอดอะไรกันไม่รู้
ชอปเปอร์
โมเดลมิเกเออนี่เปิดเสียงขับอีก เอ้ย อะไรวะ โอ้ มันปวดหูมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
นี่เพลงแบบเต็มเหรอ
บาย
โมเดลโหลด
เต็มดิวะ
เซิร์ฟนี้
เอ้ยช่วยเป็นเสียงกันหน่อยครับ
อ้าโอ้โอ้
เสียงซ้อน
ตายตายเป๊บจึ๊บ
แต่ว่าอันเดิมบัตเตอร์รันพอกว่านะ
ตายเป๊บ
ของอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้มันแบบเต็มเลยนะคะท่านผู้ชม
เฮ้ย ตายเป๊บ
แบบฟูเว้ย
เซิร์ฟนี้มันจะเป็น parkour ที
มันเป็นพักขี้
่
นะครับ แล้วก็
พาครัว
เฮ้ย
พาครัว
เฮ้ย
อะไรนะแป๊บแป๊บแป๊บ้
ได ชอปเปอร์พูหน่อย
<laughs> เกียรติกระโดด
ขี้เกียจกระโดด เล่นในคอมมันยากกว่า iPad เยอะ
เอ้ยอย่าต่อย
<laughs> ชั่วร้ายชั่วร้าย
อย่าเพ่
เฮ้ย
มิกก็พอแล้ว
ดูนะฮะดูด้วยนะฮะ
คุณจะขายจำนี้เท่าไหร่ครับคุณเปิด
หกวล็อกนะฮะ แต่เพลงมันเพี้ยนมาก แล้วเบอร์ภูเขาอีกครั้ง
ก็ดูเขาเปิดเสียงซ้ำกันสิครับ
ไป
ทำไมทำมาเสียงแตกตุ้มระเบิดหน่อยเมื่อกี้หลุดคุณหลุดเหรอฮะ
แค่นี้นะฮะ
ระเบิดก็คือจอห์นซีนาแล้วก็ลาบอย เกียน ซีนา
จอห์นซีนา